สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเชฟนกกับรายการใครใครก็เข้าครัวค่ะ วันนี้เรามานำเสนออาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อนะคะอันนี้เป็นอาหารที่ทำง่ายมากเลยค่ะเคล็ดลับของมันอยู่ที่การเลือกเต้าหู้ของคุณเท่านั้นเองเพราะอาหารเมนูนี้มีชื่อว่าเต้าหู้สามแบบในซอสน้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเต้าหู้สามแบบในซอสน้ำมันหอยกันนะคะ วันนี้เชฟเลือกเต้าหู้สามแบบของเชฟค่ะเชฟเลือกมาเป็นเต้าหู้ไข่แบบหลอดนะคะ แล้วก็เต้าหู้ทอดแบบที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นก็คือเป็นเต้าหู้ที่มันมีความ นุ่มอยู่ในตัวนะคะแล้วก็ทอดสำเร็จแล้วก็ใส่ซองขายเนี่ย ถ้าเกิดเราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตตัวนี้เขาจะเรียกว่าอางินะคะ และอีกหนึ่งเต้าหู้นะคะไม่ได้ทำจากตัวถั่วเหลืองค่ะแต่ทำจากเนื้อปลาที่ว่าเป็นเศษเนื้อปลาที่ติดตามก้างนะคะแล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะเอาเศษเนื้อปลาเนี่ย ไปสะบัดให้ตัวเนื้อมันหลุดออกมาแล้วก็มาทำเป็นลูกชิ้นในแบบต่างๆนะคะแล้วก็ลูกชิ้นแบบนี้เนี่ยเขาจะอัด อากาศเข้าไปนะคะเพื่อให้มันเกิดการฟูเบามีผิวสัมผัสคล้ายเต้าหู้นะคะแล้วเขาก็ตั้งชื่อลูกชิ้นแบบนี้ว่าเต้าหู้ปลาค่ะ สามแบบนี้เป็นแบบที่เชฟเลือกนะคะที่เหลือแล้วแต่จินตนาการของคุณผู้ชมค่ะว่าคุณจะเลือกเต้าหู้สามแบบในความคิดของคุณแบบไหนลองไปเลือกที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดูนะคะในนั้นมีเต้าหู้ให้คุณเลือกมากกว่ายี่สิบชนิดทีเดียวนะคะ แล้วเรามาดูส่วนผสมของน้ำมันหอยกันค่ะที่สำหรับที่จะเอามาราดบนเต้าหู้นะคะ วันนี้ซอสน้ำมันหอยเราประกอบด้วยน้ำมันหอยค่ะ คุณผู้ชมเลือกน้ำมันหอยนะคะเอาให้เกรดที่มีส่วนผสมของหอยใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะคะใบนิดนึง ตัวนี้มันมาจากฮ่องกงค่ะ ต่อมาก็คือเห็ดหอมนะคะแช่น้ำแล้วก็หั่นค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ น้ำมันมะกอก ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันงา กระเทียมสับค่ะแล้วก็พริกไทยขาวป่นค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมค่ะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ FoodTravel ดอท ที วี เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูวิธีการทำกันนะคะสำหรับเต้าหู้สามแบบในซอสน้ำมันหอยค่ะ อันนี้นะคะเชฟเลือกที่จะใช้กรรมวิธีการลวกเต้าหู้เอานะคะคุณผู้ชมอาจจะเลือกวิธีการนึ่งหรืออาจจะเป็นวิธีการทอดก็ได้แต่สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วเนี่ยกรรมวิธีการทำอาหารที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดนะคะก็คือการนึ่งนะคะลองมาเป็นการต้มหรือลวกค่ะ แล้วก็การผัดแล้วก็การทอดเนี่ยเป็นอย่างที่สุดท้ายที่จะเลือกนะคะ ค่ะตอนนี้เชฟเลือกลวกนะคะเต้าหู้ไข่ ในน้ำเดือดๆเลยค่ะคุณตั้งน้ำเดือดๆใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ลวกเต้าหู้ไข่แป๊บเดียวเองค่ะเขาก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็เต้าหู้ปลาค่ะ จริงๆของพวกนี้สุกมาอยู่แล้วนะคะต่อให้เป็น ออกมาจากตัวตู้เย็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเนี่ยคุณก็ทานได้นะคะแต่ว่าเพื่อความสะอาดนิดนึงเราก็ลวกเขาหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เต้าหู้สุกแล้วนะคะ ก็สุดท้ายเนี่ยลวกอาเงะค่ะ ค่ะ ประมาณแค่ครึ่งนาทีเองค่ะทุกอย่างก็สุกเราก็ปิดไฟนะคะแล้วก็เอาเขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยจัดลงจานเสิร์ฟตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำซอสน้ำมันหอยสำหรับราดเต้าหู้ตัวนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำซอสน้ำมันหอยสำหรับราดบนเต้าหู้สามแบบในจินตนาการของท่านผู้ชมกันนะคะ เริ่มแรกค่ะเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ พอเขาร้อนแล้วเนี่ยก็ปรับเป็นไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ เลือกแบบ extra virgin oil นะคะน้ำมันมะกอกเพราะเป็นน้ำมันมะกอกที่ไม่ผ่านความร้อนแล้วก็สารเคมีใดๆในการสกัดให้มันออกมาเป็นน้ำมันค่ะ แพงหน่อยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสำหรับผู้ป่วยแล้วเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแลกกับเงินไม่มากคุ้มค่ามากเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็เอากระเทียมนะคะลงไปผัดน้ำมันค่ะ ค่ะ กระเทียมก็จะเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะคุณผู้ชมก็ ใส่เห็ดหอมตามลงไป นะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทรายค่ะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยขาวป่นนะคะ เชฟอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องนึงให้คุณผู้ชมฟังนะคะสำหรับท่านที่มีญาติป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็อยู่ที่บ้านเนี่ย เวลาที่ผู้ป่วยบางท่านเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการรักษาเขาต้องมีการให้คีโมนะคะหรือว่าเป็นการใช้เคมีบำบัด แต่ละท่านเนี่ยจะส่งผลต่างกันบางท่านก็ผมร่วงนะคะแต่บางท่านเนี่ยจะมีอาการลิ้นไหม้ฉะนั้นถ้าเกิดที่บ้านท่านเนี่ยมีผู้ป่วยที่มีอาการลิ้นไหม้เนี่ย บางอย่างความเข้มข้นของซอสเนี่ยต้องลดลงแล้วพวกพริกไทยเนี่ยแตะไม่ได้เลยนะคะเพราะจะทำให้ยิ่งจะทำให้ลิ้นเนี่ยแสบร้อนมากขึ้นค่ะ และปิดท้ายด้วยน้ำมันงานะคะคุณผู้ชมตอนที่เราทำซอสเสร็จ ตอนนี้ซอสก็ข้นเดือดนะคะเราก็ปิดไฟค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเต้าหู้แล้วก็ตัวซอสน้ำมันหอยลงจานกันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เต้าหู้สามแบบในซอสน้ำมันหอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชฟก็เอาเต้าหู้ที่เมื่อกี้ลวกเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำออกแล้วเนี่ยเอามาจัดแต่งลงจานแล้ววันนี้ก็เลือกที่จะจัดแต่งกับปวยเล้งที่ลวกแล้วนะคะเพราะว่าปวยเล้งเองเนี่ยมีความมันเป็นผักที่มีความมันแล้วก็ ให้สารอาหารสูงทีเดียวค่ะ พอเอาเต้าหู้เนี่ยมาจัดลงจานเราก็เอาซอสที่เราทำเสร็จนะคะราดลงบนเต้าหู้ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม อาหารง่ายๆที่มันอร่อยแล้วก็หน้าตาสวยงามอย่างคาดไม่ถึงเนี่ยค่ะอย่างเต้าหู้ซอสน้ำมันหอยนะคะคงจะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขมากทีเดียวสำหรับ มื้อพิเศษที่คุณทานร่วมกับผู้ป่วยนะคะ เชฟจัดแต่งด้วยแครอทที่ลวกสุกแล้วนิดหน่อยนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะอย่าลืมนะคะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ